สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด่นประจำวันเสาร์อาทิตย์กับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cb.me ครั้งนี้จะเป็นวันเสาร์ที่ 18 แล้วก็อาทิตย์ที่ 19 มีนาคมนะคะเอาละค่ะเราจะมาฟังกันค่ะว่าดวงชะตาของคนที่เกิดวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยในช่วงวันหยุดนี้นะสีมงคลจะเป็นสีม่วงสีแดงสีชมพูแล้วก็สีครีมแล้วดวงชะตาของคุณนะคะจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการติดต่อกับผู้คนค่ะรวมถึงการเจรจาการต่อรองต่างๆเนี่ยเรียกว่าได้เปรียบอยู่พอสมควรเลยทีเดียวทีนี้ใครก็แล้วแต่ค่ะที่มีการติดต่อเรื่องอสังหาริมทรัพย์ไว้นะคะช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เรื่องของโชคลาภค่ะการเสี่ยงโชคเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นเลยนะเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงได้ก็อยากจะให้หลีกเลี่ยงค่ะสิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของสุขภาพนะคะเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยได้ สำหรับดวงคนที่เกิดวันจันทร์วันพฤหัสบดีและก็วันพุธกลางคืนค่ะในวันหยุดนี้นะคะให้ใช้เสื้อผ้าที่เป็นโทนสีน้ำเงินสีเขียวสีดำแล้วก็สีฟ้าค่ะแล้วดวงของเรานะคะในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าดวงปังในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็การเสี่ยงโชคด้วยนะคะสิ่งหนึ่งที่จะต้องเตือนกันนิดนึงนะก็คือการใช้จ่ายนะคะเพราะว่าถ้าคุณใช้จ่ายตามอารมณ์นะคะมันจะเกิดหนี้สินได้ วันหยุดเนี่ยค่ะต้องระมัดระวังคนแปลกหน้านะคะที่เข้ามาตีสนิทกับเราจะทำให้เราเนี่ยเสียเงินได้ด้วยเช่นกัน สำหรับดวงชะตาคนที่เกิดวันพุธวันอังคารแล้วก็วันศุกร์ค่ะนะคะสีมงคลในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะให้ใช้สีน้ำเงินน้ำตาลสีขาวแล้วก็สีดำแล้วจะเด่นในเรื่องของการเงินด้วยค่ะดวงชะตาแล้วนะการเงินเนี่ยมันพร้อมที่จะวิ่งเข้ากระเป๋าเรานะคะแล้วก็เป็นช่วงที่เราสามารถที่จะลงทุนได้นะคะก็ได้กำไรมาพอสมควรละ อีกเรื่องหนึ่งค่ะนะคะคุณจะเป็นดวงที่มีโชคจากการเสี่ยงนะคะหรืออาจจะมีการไปใส่ถามทวงหนี้เก่าก็มีโอกาสที่จะได้คืนมาเป็นบางส่วนด้วยเช่นกันเรื่องของความรักต้องระมัดระวังนะเพราะว่ามันจะมีเรื่องของการหึงหวงการไม่ไว้วางใจกันเข้ามานะคะการงานไม่ต้องกังวลค่ะเพราะว่ายังไปได้เรื่อยๆสำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะที่จะประจำในรอบสัปดาห์นี้ให้ทุกคนได้สักการะบูชาเนี่ยนะคะก็จะมีหลวงปู่ทวดค่ะหลวงปู่ทวดเนี่ยใครติดขัดปัญหาอะไรนะสักการะบูชาขอท่านซะ นะคะแล้วก็มีเซียนแปะวัดลงสีค่ะแล้วก็แม่ย่านาคสององค์นี้นะคะในเรื่องของการเงินในเรื่องของโชคลาภโดยตรงเลย ทีนี้เครื่องประดับเสริมดวงค่ะในรอบสัปดาห์นี้นะคะก็จะเป็นเครื่องเงินเป็นนิลนะคะแล้วก็ทองคำขาว คนที่เกิดในวันหยุดนี้นะคะหรือเกิดในช่วงของเดือนมีนาของรอบสัปดาห์นี้ เวลาจะทำบุญวันเกิดค่ะเน้นเรื่องของการฝังลูกนิมิตค่ะหรืออาจจะซื้อที่ดินถวายวัดก็ได้เพราะว่าตรงนี้จะเกิดอานิสงส์ชีวิตเรานะคะจะมีความราบรื่นนะคะมีความมั่นคงมีความอุดมสมบูรณ์เรื่องของอาหารที่จะทำบุญเลี้ยงพระนะคะก็ขอให้ มีส่วนผสมของกะทินะคะ อาจจะเป็นแกงเผ็ดต่างๆก็ได้หรือขนมต่างๆก็ได้ เพราะตรงนี้จะเป็นเคล็ดนะให้เราประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็จะเป็นที่ชื่นชมนะคะของคนรอบข้าง มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันเสาร์อาทิตย์ที่ 18 แล้วก็ 19 มีนาคมค่ะสำหรับเลขเด่นประจำวันเสาร์ที่ 18 มีนาคมนะคะ ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 3 เลข 7 เลข 1 เลข 4 เลข 2 เน้นไปที่เลข 3 กับเลข 7 ชุดจับคู่ 30 35 36 38 39 07 57 67 87 97 นะคะ ส่วนเลขเด่นประจำวันอาทิตย์ที่ 19 มีนาคม ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 1 เลข 6 เลข 4 เลข 8 เลข 0 เน้นไปที่เลข 1 กับเลข 6 ชุดจับคู่ 12 13 15 17 19 26 36 56 76 96 ก็เป็นทั้ง 2 วันเลยนะคะ ทั้งวันเสาร์ที่ 18 แล้วก็อาทิตย์ที่ 19 ทุกท่านคะอย่าลืมนะคะ หมั่นทำบุญหมั่นให้ทานนะอานิสงส์อาจจะทำให้เรามีเงินนะคะ แล้วก็ได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้าง แล้วเรามาพบกันใหม่ค่ะ กับรายการเลขเด่นประจำวันเสาร์อาทิตย์กับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cme.me ขอบคุณทุกกำลังใจที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ สวัสดีค่ะ